สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป ตีกิลแบบยากนะครับ โดยอาทิตย์นี้จะเป็นการตีกิล ไร้สังกัดตีไกลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า สำหรับการตีกิลไร้สังกัดตีไกลแบบยากนะครับ มีเงื่อนไขก็คือ พื้นนะครับจะมีสถานะเป็นน้ำแข็งนะครับทำให้ตัวละครมีโอกาสติดสถานะแช่แข็ง แล้วเงื่อนไขที่ 2 ก็คือตัวละครตีไกลนะครับ หรือโจมตีสีน้ำเงิน damage คูณ 2 และเงื่อนไขที่ 3 ก็คือท่าไม้ตายนะครับ damage จะเหลือแค่ 1 ใน 2 นะครับ ตัวละครที่เพจเราใช้นะครับ มีทั้งหมด 3 ตัวก็คือไว้ 8 ปีนะครับ เมซี่เบิร์นเดอะวิทแล้วก็โนเอลสีส้มเบิร์นเดอะวิทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวละครตัวแรกกันเลยก็คือไว้ 8 ปีนะครับ ของใส่ไว้ 8 ปีนะครับ ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ 1 ก็คือเป็นอุปกรณ์ 5 ดาวแท้นะครับ ก็คือบอลไร้สังกัดนะครับ แล้วก็เทนชินไตนะครับ เพิ่ม damage ท่าไม้ตายนะครับ แรงขึ้น 100% แล้วก็อันที่ 3 ก็คือสติกเกอร์นะครับ สังหารไร้สังกัดนะครับ ทุกอันจะเป็น SP 30% หมดเลยนะครับ ส่วนลิงก์นะครับจะเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage นะครับจะมีตัวนี้นะครับ เพิ่ม 30% แล้วก็โอริฮิเมะนะครับ ก็ 30% แล้วก็แชทหอคอยนะครับ เพิ่ม 25% ไว้ของผมก็คือเป็น 2/5 นะครับ เป็นตัวละครที่เบิกเนตรไปแค่ 2/5 เท่านั้น ส่วนน้ำหอมนะครับ เราจะอัพเป็น เลือดเต็มเพิ่ม damage 25% นะครับ บวกกับลิงก์เมื่อกี้ก็กลายเป็น 110% และน้ำหอมอีกอันหนึ่งก็คือ เอาเป็น บังไคนะครับ หรือใช้ท่าไม้ตายลดพลังป้องกันของศัตรู ต่อมาตัวละครที่ 2 นะครับ เมซี่เบอร์เดวิดนะครับ ก็จะใส่ของนะครับ คล้ายๆกับไว้เลย เอาแค่เทนชินไตออกแล้วใส่บอลกระโหลกไปแทนนะครับ ที่เหลือจะเหมือนกันหมดก็คือเป็น 5 ดาวแทนนะครับ เป็นบอลของไร้สังกัด แต่เป็นสีฟ้าแทน แล้วก็สติกเกอร์เป็นสีฟ้านะครับ ทั้ง 3 อัน SP 30% เหมือนกัน ส่วนลิงก์นะครับ เนื่องจากเมซี่เป็นตัวยืนข้างก็แนะนำว่าเป็น skill แรงนะครับ combo กับเลือดเต็มเพิ่ม damage นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ผมก็จะเอาเป็นฮาริเบลฟ้าดาวแดงนะครับ ไอเซนหอคอยนะครับ แล้วก็ ลูเคียนะครับ ก็คือ ทั้ง 3 ตัวเนี่ยที่ผมใช้ก็คือเป็นลิงก์นะครับ เลือดเต็มเพิ่ม damage บวกกับ skill แรงขึ้นนะครับ ยิ่งทำให้แรงขึ้นไปอีก เมซี่ของผมเบิกเนตแค่ 1/5 นะครับ ส่วนน้ำหอมที่เอานะครับ ก็คือเราอัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage 25% นะครับ บวกกับลิงก์เลือดเต็มเมื่อกี้รวมเป็น 77% นะครับ แล้วก็จะมี damage skill แรงขึ้นไปด้วยเสริมไปอีก ส่วนอาบิอันที่2นะครับผมเอาเป็น เพิ่ม damage เมื่อติดสถานะผิดปกติเป็นแผลฉกรรจ์นะครับเนื่องจากว่าตัวหลักที่ผมใช้ bomb ก็คือไว้8ปีโจมตีติดแผลฉกรรจ์นะครับเมื่อใช้ท่าไม้ตาย ต่อมาตัวละครที่3นะครับก็จะเป็น โนเอลเบอร์วิสสีส้มนะครับอันนี้ก็จะใส่ของแบบเมซี่เลยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแค่สีส้มไม่เฉย ทุกอันก็ SP 30% เหมือนกันนะครับลิงก์ก็จะเป็นคล้ายๆกับเมซี่ครับก็คือเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ skill แรงขึ้น ก็จะเป็นไว้นะครับร่างไวเดย์ร่างนี้นะครับที่เป็นดาวแดงแล้วก็ไอเซนหอคอยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมใช้เป็นซุยฟงนะครับ skill แรงขึ้น 25% อันนี้โนเอลผมเป็น 5/5 นะครับ SP 3 ดาว อัพน้ำหอมนะครับก็คือเอาเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage 25% รวมกับลิงก์เมื่อกี้กลายเป็น 61% นะครับแล้วก็ อาบิกันหนึ่งก็คือเอาเป็นเพิ่ม damage เมื่อติดสถานะแผลฉกรรจ์ 40% นะครับก็อย่างที่บอกไปตอนของเมซี่ก็คือตัวหลักเราใช้ไว้ 8 ปีในการ bomb ซึ่งไว้โจมตีติดสถานะแผลฉกรรจ์ก็เลยเอาตัวข้างนะครับเพิ่ม damage เมื่อติดสถานะของตัวหลักนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลองตีกิลกันเลยดีกว่าว่า จะได้1วิหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่านะครับทีมนี้สามารถบอมกิลไร้สังกัดตีไกลแบบยากนะครับได้1วิ เพิ่มเติมข้อมูลนะครับไว้มีอาบินะครับที่พิเศษ1อย่างนะครับซึ่ง ปัจจุบันนะครับมีแค่2ตัวก็คือมีไว้นะครับแล้วก็มีโชจิโร่นะครับร่างพันปีสีเขียวล่าสุดก็คือ เพิ่ม damage นะครับถ้าไม้ตายแรงขึ้น 30% ให้กับ ตัวละครสีนั้นๆนะครับอย่างไว้ก็คือเพิ่มสีส้มนะครับส่วนโชจิโร่ก็คือเพิ่มสีเขียวทำให้ท่าไม้ตายแรงยิ่งขึ้นไปอีก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตีกิลแบบยากไร้สังกัดตีไกลนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับแฟนเพจที่เข้ามารับชมนะครับหรือทุกท่านที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนนะครับ ติดตามเพจ Ichiอิจินะครับทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถโดเนททางทิปมีได้ที่ description นะครับของคลิป ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า